เอา
ท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกของตำบลบ่อแก้ว อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ ดินแดนที่วิถีชีวิตผสานกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ชนเผ่าปกาเกอะญอได้สืบทอดภูมิปัญญาอันล้ำค่าผ่านการใช้สมุนไพรพื้นบ้านมารังสรรค์เป็นอาหารพื้นถิ่น หนึ่งในนั้นคือเมนูข้าวเบอะ ที่ไม่เพียงเป็นอาหารประจำถิ่น แต่ยังเปี่ยมด้วยเรื่องราวแห่งวัฒนธรรม ความรู้ และหัวใจของชุมชน
โอมุชเปอร์เนาะ โอมุชเปอร์ ก็ยินดีต้อนรับเนาะ จะมาทำการทำอาหารของพื้นเมืองเนาะ จะมาทำอาหารของพื้นเมือง ชื่อตะพอพ่อเนาะ ตะพอพ่อก็เป็นอาหารพื้นเมือง บรรพบุรุษเมื่อก่อนเนี่ย ผมว่าจะตะพอพ่อเนี่ยเป็นอาหารที่ง่ายๆ อาหารที่เขานิยมทำกันครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในตะพอพ่ออันนี้คือเครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุงก็มีสะคาย ขิง ข่า ขมิ้น หอมแดง พริก หอมขาว และก็ส่วนผสมที่จะมีถั่วนะ ถั่วต้องแช่ไว้ก่อน ถั่วแล้วก็ผักกาด ผักกาดนี่ตามภูมิปัญญาเมื่อก่อน เมื่อก่อนเขาผักกาดแห้ง ผักกาดแห้งนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ไม่มีเครื่องอบแห้งนะ เขาอบแห้งแบบธรรมชาติ และสามารถเอามาอบแห้งแล้วก็เอาไว้นานได้นะ แล้วก็เอามาทำเป็นอาหาร ส่วนประกอบของอาหารวันนี้คือพ่อคือถั่ว แล้วก็ผักกาดแห้ง แล้วก็หน่อไม้ แล้วก็กระเซดือนะ กระเซดือแต่ภาษานะก็กระเซดือเนาะ ส่วนมากอาหารทุกมื้อนะมันจะมีสมุนไพรของมันนะ โดยธรรมชาติของมันนะ <laughs> สะคายเนี่ยมันแก้ได้หลายอย่าง แก้เจ็บคอก็ได้ แก้อักเสบนะ และเมื่อก่อนสัตว์เป็นอะไรหรือว่าอะไร หรือสัตว์เป็นอะไรเขาจะเอาสะคายเนี่ย มันทำเป็นยาสมุนไพรก็ได้ สะคาย ข่า อันนี้ข่า ข่านี่ก็เป็นสมุนไพร สมุนไพรมันใช้ได้หลายอย่าง ข่าเขามี มันสามารถทำเป็นยิบหรือต้มเหล้าก็ได้นะเนี่ย ต้มเหล้าไม่ต้องไปซื้อยิบจากในเวียงนะ มันมีส่วนผสมของมันดี พริกนี่ก็ส่วนมากทั่วไปเนาะ พริกนี่ก็คือมันมีหลายอย่าง มันสร้างภูมิต้านทานด้วยนะ พริกเนี่ยถ้ากินเยอะนะ ภูมิต้านทานของเรามันจะดีมากถ้ากินพริกเยอะๆ และ หอมนี่เขาก็รู้แล้วทั่วไปนะหอมนี่ก็ ที่จริงหอมเนี่ยมาแขวนแก้มาโหก็ได้นะเวลาเราตากมียาที่เนี่ยเขาถ้ามาหัวน้ำมันนี่ เพราะฉะนั้นมันเป็นสมุนไพรหมดเลยพวกนี้ ขั้นตอนทำก็ทำอย่างง่ายๆอ่ะแบบพื้นบ้านเนาะทำง่ายก็คือแล้วก็ดังไฟแล้วก็เอาน้ำใส่ ต้มน้ำแล้วก็ เอาน้ำพริกพวกข้าวปรุงนะน้ำตาลแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็แช่ข้าวแล้วก็ใส่ลงไป ถ้าต้องเดือดก็พอให้มันเดือดเดือดมาก็ใส่พริกใส่เกลือแล้วก็ คั่วแค่นั้นเอง แล้วก็มาข้าวต้มเนี่ยเราคั่วว่าจะคั่วมัน แล้วแต่ ตามใจชอบเนาะจะคั่วให้มันเหนียวหรือว่าจะให้มันแค่เหมาะแล้วแต่คนแต่ละบุคคลแต่ละความชอบแต่ละไม่เหมือนกันเนาะ แต่จะทำก็คือแล้วก็ มันก็ แค่นั้นแหละง่ายๆเดี๋ยวจะทำให้ดู
จากสมุนไพรพื้นบ้านสู่อาหารพื้นถิ่นอย่างข้าวเบอะ ทุกขั้นตอนสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาและความผูกพันกับธรรมชาติของชนเผ่าปกาเกอะญอที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ไม่เพียงแค่ความอร่อย แต่ยังเป็นรสชาติของวัฒนธรรม วิถีชีวิต และหัวใจของผู้คนบนขุนเขาแห่งตำบลบ่อแก้ว อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ แล้วพบกันใหม่ จากป่าสู่ครัว สมุนไพรของชาวปกาเกอะญอแห่งขุนเขา สวัสดีครับ